เพิ่งถึงบ้าน เฮ้ย เดี๋ยวก็จะทำอาหารทานกันค่ะพี่น้อง นี่นะคะ นี่ดอกไม้ ดอกไม้นี่เก็บได้นะคะ นี่วิซิปนี่เก็บได้ค่ะ แล้วก็มัสกรูสนะคะ นี่ค่ะ มื้อนี้ไปซื้อ ข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมากค่ะ ข้าวเหนียว 5 กิโลนะคะแผ่น นี่ แล้วก็ ถุงนี้เท่าไหร่170 โครน170 โครน แล้วก็ได้ซื้อ อันนี้มาสับปะรดพี่น้องคะเขาขาย5 โครนค่ะพี่น้องเขาขาย5 โครน 5 โครน คิดว่ายังกินได้อยู่ได้พี่น้อง หรือว่ามันเสียแล้วหรือว่าจังใดเราจะมาลองตัดเบิ่งเนาะอันนี้ ข้าวเหนียวแบกมากค่ะพี่น้องบ่ได้เอารถเข็นไปอหย่างน้ำน้ำมือนี่แบกจังซี่มาโอ้ย โอ้ย แป๊บนึง ว่าเอาหั่น สับปะรดคือขายถูกแถวเอาเพิ่งไปมัน ข้างนอกมันเหลืองแล้วคิดว่าคงสิบ่เป็นอย่างนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งเขามาบ้านยังบ่ทันได้ทำหยังเลย เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัดเบิ่งก่อนว่ามัน โอ้ทำไมมันเน่าหรอบ่พี่น้อง ว่าจังใด มันกินได้ไหม พอได้อยู่นะ โอ้หอม หอมบักนัดพี่น้อง หอมสับปะรด ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่แป๊บนึงค่ะ เอานี้ทิ้งก่อนแป๊บนึงนะคะ ล้างสับปะรดแป๊บนึง อู้ทานได้ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะเอา ต้อง นี่ ให้แม่ตายซิมเบิ่งก่อน หวาน ลงไป ห้องใต้ถุนมากค่ะพี่น้อง ไปรับลูกเสร็จแล้วก็หลังเลิกเรียน เอาของขึ้นมาไว้แล้วรีบลงไปดูห้องใต้ถุน เพื่อนบ้านก็เริ่มเก็บของข้างล่างคือกัน เดี๋ยวแม่ตายก็ไปเก็บอีก ทีละนิดทีละหน่อยพี่น้อง เพิ่นยืนอยู่ข้างล่างหลายคนน่ะมันเห็นเขาเรียกว่าแน่นแน่นค่ะพี่น้องเพราะทั้งเอาของออกมาของเอาทิ้ง เพื่อนบ้านก็เอาของทิ้งหลายหลาย เครื่องใส่อุปกรณ์อีหยังแหน่จั่งซี้เนาะ เครื่องอันไฟฟงไฟฟ้าจั่งซี้สายไฟฟงไฟฟ้าก็ต้องเอาทิ้งอะค่ะพี่น้อง ทุกอย่าง ที่ถูกน้ำแล้วเสียทิ้งเลยนะคะ อันตราย กลุ่มอยู่ได้นี่หาโครน ข้าวเหนียว170โครน ข้าวเหนียว5กิโลนะคะ ข้าวเหนียวนี่ซื้ออยู่ร้านเอเชียค่ะเพราะว่าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอันสวีเดนบ่มีค่ะต้องไปซื้อร้านเอเชีย บัดที่นี่ร้านเอเชียก็เลยขายสับปะรดน้ำ5โครนแม่ตายก็เลยซื้อมาน้ำค่ะ วันนี้ก็ หมดตังไป175โครนนะคะ ส่วนอาหารก็คงจะกินที่มีอยู่บ้านก่อนนะคะ แซ่บ อยากให้เด็กน้อยซิมแล้วก็แช่ตู้เย็นจะได้เย็น 5 โครน นี่ เดี๋ยวเอาอันนี้เดี๋ยวจะเอิญเด็กๆมานะคะ จะเอิญจะเรียกเด็กๆมา ลูกบอล เข้ามาให้ลูก Kom titta ลูก Vänta, vill ni smaka lite på ananas?
Ja!
Vänta, har ni gaffel där ลูก Vänta.
Nej. Ananas! Ananas är jättegott!
Smaka lite där ลูก
Okej.
Sen ska vi lägga några stycken, några i kylskåpet också. Ja, smaka lite ลูก Smaka.
Jag vill ta den här. Jag vill ta den här.
Smaka.
Mm.
อร่อยไหมลูก
Mm. Mm. Gott.
Vi ska lägga i kylen så det blir lite kall.
Mm.
เด็กหน่อยมักได้แบบนี้
Jättegott.
แม่หากล่องก่อน
Nästan som mango.
เหมือนมะม่วงเลย เปรี้ยวหวานนะลูก Lägga här i.
Hoppsan.
Några stycken där.
Jag tar det här största.
อร่อยไหม Är det gott då? Smakar bra?
Ja.
Mm, vad bra. Mamma lägger några stycken där. Och sparar vi och lägger den i kylskåpet också. เด็กๆชอบเปรี้ยว <laughs> กินได้สับปะรด เปรี้ยวหวาน เป็นเมนูเปรี้ยวหวานเลย ลูกฝรั่งมากินสับปะรดบ่นี่ จะได้กินเขาน้ำได้ลูก Vi ska äta mat också ลูกอ่ะ smaka lite grann. แม่ซิมน้ำแน่เอาคือตักบ่ขึ้น
Ananas är goda.
Jättegoda.
Ja.
โอ้
Gott.
พี่น้อง
Jag vet inte, jag tycker det är också.
Tycker ni om det?
Mm. Och det är min favoritfrukt.
อ๋อเป็นผลไม้โปรดของผมเลยอนานัส Vad heter ananas på engelska?
Mm. Mm. Aha.
Vad heter den?
Pineapple.
Pineapple. Mm.
Svampbob bor i den.
Mm.
Den där.
Kan ni säga สับปะรด
Saparo.
อืมสับปะรด
Ah.
อืม
Mm.
Okej.
Man finns det någon ben här inne?
Vilken ben?
De här som brukar vara hårda.
Vilken ben? Jag vet inte. Mm. Om vi gör det en med mig. Var det god?
Mhm.
Mm. Ska vi säga hej då ท่านผู้ชมบ๊ายบาย
Bye bye.